หญิงบวชเป็นพระไม่ได้ก็ควรจะสมัครเอาการประพฤติปฏิบัติที่บ้านเรือน ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ดังที่ได้กล่าวบรรยายแล้วโดยละเอียดในการบรรยายครั้งที่แล้วมา ถ้าว่าจิตมันไม่ ไม่มีศรัทธา ในตัวพรหมจรรย์ มันไม่มีที่ว่างที่ไหนมันมีแต่ที่แคบไปเสียทั้งนั้นนะ เพราะว่ามันมีกิเลสอยู่ด้วย มันถูกเบียดเบียนด้วยกิเลสอยู่ตลอดไป หรือว่ามันถูกเบียดเบียนอยู่ด้วย อหังการะมมังการะมานานุสัย ที่กล่าวแล้วข้างต้นนั้นว่า เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เป็นปัญหาที่หนักที่สุด อหังการะมมังการะมานานุสัยความเคยชินแห่งความสำคัญมั่นหมายว่าตัวเราว่าของเรา ที่อาตมาขอโอกาสใช้คำให้ตรงๆให้ฟังง่ายๆว่าตัวกูของกู ความเคยชินแห่งความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูว่าของกู นี่พูดว่าความเคยชินแห่งความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูของกูมันยาวนัก มันยาวนะ มันเสียเวลาพูดหรือก็เอาขอสั้นๆเอาสั้นๆมาเพียงว่าตัวกูของกู สองสามคำก็พอว่าตัวกูของกู ถ้ามันมี ความรู้สึกประเภทตัวกูของกู มันก็เห็นแต่ ประโยชน์ ของตัวกูของกูซึ่งเป็นกิเลสมันก็แสวงหาปัจจัยเพื่อกิเลส คือเพื่อตัวกูของกู ออกมาอยู่ในป่ามันก็แสวงหาต่อไปแหละ มันไม่ได้ออกมาเพื่อจะขจัดไอ้ตัวกูของกู ถ้าอยู่ที่บ้าน ขจัดไอ้ความรู้สึกประเภทตัวกูของกูจะได้ มันก็เป็นการบวชอย่างยิ่ง ที่ว่าอยู่ คนเดียวหรืออยู่หลายคนนั่น ท่านเอาข้อนี้เป็นเครื่องวัด ถ้ากิเลสตัณหามานะทิฏฐิว่าตัวกูว่าของกูมีอยู่ ก็คืออยู่กันหลายคนในบ้านนั่นทั้งบ้าน มีเจ้าของบ้านอยู่คนเดียว แต่อยู่ด้วยความรู้สึก ประเภทตัวกูของกูเต็มไปหมด นั่นเขาเรียกว่าอยู่มากคน อยู่เต็มไปทั้งบ้าน หมายถึงจิตใจ มีเพื่อน ตัวกูของกูมากมาย ทีนี้ถ้าแม้ว่าอยู่ในที่ หลายคน อยู่ด้วยกันหลายคนมากคน แต่ถ้าจิตใจเขาไม่ได้ พัวพันอยู่ในเรื่องตัวกูของกู มีความเกลี้ยงเกลาแห่งจิตใจและนี่ก็ชื่อว่าอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว มีจิตใจอย่างนี้ไปนั่งอยู่ในระหว่างกลางคนตั้งหมื่นตั้งพัน ตั้งพันตั้งหมื่น ก็ยังชื่อว่าอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวอยู่นั่นเอง นั่นการที่จะอยู่คนเดียวหรืออยู่หลายคนมันเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าจะอยู่คนเดียว ก็ต้องพยายามดำรงจิตใจ ชนิดที่เป็นการอยู่คนเดียว เพื่ออย่าปล่อยให้เกิด อนุสัย ความเคยชินว่าตัวกูของกูออกมา มันเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งสักหน่อย เป็นเรื่องที่ประณีตละเอียดสักหน่อยเป็นเรื่องที่จะเรียกว่าทำยากสักหน่อยก็ได้ แต่ต้องถือว่าไม่เหลือวิสัย เพราะพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า ท่านไม่ได้ตรัสเรื่องที่เหลือวิสัย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านไม่ได้ตรัสเรื่องซึ่งเหลือวิสัย นั้นเรื่องใดๆที่ท่านตรัสออกมาแล้วเรื่องนั้นไม่เหลือวิสัย แต่อยู่ในวิสัยที่คนจะทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องการดับทุกข์นั่นแหละ เป็นเรื่องที่ไม่เหลือวิสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่จะถอนให้ความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูออกไปเสีย นั่นเป็นเรื่องที่ไม่เหลือวิสัย ไม่อยู่นอกเหนือวิสัยหรืออำนาจของคนที่จะกระทำได้ ขอแต่ให้มันเป็นคนที่ว่าทำจริงเป็นคนจริง มีความจริงในการที่จะกระทำแล้วก็จะต้องทำได้ นี่ผู้ที่ มีชีวิตอยู่ พยายามลด ความเคยชินที่จะถือยึดถือว่าตัวกูว่าของกูนี่ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้แล้วมันก็จะเป็นการบวชทันทีเป็นการบรรพชาทันทีที่นั่นทันที แล้วก็จะก้าวหน้าไปด้วยดีสู่จุดหมายปลายทางของบรรพชาของ พรหมจรรย์คือความหลุดพ้น จาก ความทุกข์ มิฉะนั้นมันก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องของ ความทุกข์ อันเป็นความหนัก ที่เกิดมาจากการยึดถือ ว่าตัวกูว่าของกู ในความทุกข์นี่มันก็แปลก มันมาจากความหนัก ที่ยึดถือว่าตัวกูว่าของกู อย่าได้เข้าใจว่าความทุกข์มันมาจากการเจ็บปวดหรือเจ็บป่วย ถ้าจิตมันไม่ยึดเอาการเจ็บป่วยเป็นของกู มันก็ไม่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 เป็นทุกข์ ถ้าจิตมันไม่ยึดเอาความเจ็บความไข้ความเป็นความตายอะไรมาเป็นของกู มันก็ไม่เป็นทุกข์หรอก นั่นที่ว่าสวดมนต์กันอยู่แปลกันอยู่ทุกวันทุกวันก็ควรจะรู้สึกให้ได้ทันที พอสวดถึงบทที่ว่าชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขังเนี่ย ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์เนี่ย อย่าให้มันไปตามเสียงหรือตามอารมณ์นั่นนัก ต้องรู้ว่ามันเป็นความเกิดที่ยึดถือว่าความเกิดของกูจึงจะเป็นทุกข์ มันเป็นความแก่ที่ยึดถือว่าความแก่ของกูจึงจะเป็นทุกข์เป็นความตายที่ยึดถือว่าความตายของกู มันจึงจะเป็นทุกข์เนี่ยปัญหาทุกอย่างอีกกี่สิบอย่างกี่ร้อยอย่างที่มันเนื่องกันอยู่กับการเกิดแก่เจ็บตายนั่นก็เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ยึดถือว่าเป็น ปัญหาของกู มันก็ไม่เป็นทุกข์ นั่นน่ะคือการที่มันละอหังการะมมังการะมานานุสัยจะได้ ละความเคยชินแห่งความยึดถือว่าตัวกูของกูจะได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น สมัยก่อนท่านตรัสอย่างภาษาธรรมดาภาษาคนธรรมดา คนธรรมดาเมื่อพูดว่าแก่ มันก็แก่ของกูพูดว่าเจ็บก็เจ็บของกูพูดว่าตายก็ตายของกู มันท่านพูดเพียงว่าความแก่เป็นเป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์มันก็พอแล้ว เพราะว่าคนธรรมดาสามัญทั่วไปทั้งโลกเนี่ยมันก็ยึดถือว่าความแก่ของกูความเจ็บของกูความตายของกู นี่เรามาสวด สั้นๆแต่เพียงว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ มันก็จะเกิดสงสัยขัดขวางตีกันยุ่ง แล้ว มันจะขัดกันกับปัญหาที่เราจะพ้น ได้อย่างไร ไอ้ความพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นน่ะมันก็มีอยู่นิดเดียวคือไม่รับเอามาเป็นของกู พระอรหันต์ก็ก็แก่อยู่ทุกวันพระอรหันต์แก่แก่ก็แก่อยู่ทุกวันพระอรหันต์เจ็บเจ็บก็เจ็บอยู่ พระอรหันต์ที่จะนิพพานจะตายลงก็ตายลงอยู่ แต่มันไม่เป็นทุกข์ ความแก่ความเจ็บความตายของพระอรหันต์เหล่านั้นไม่เป็นทุกข์เพราะว่า พระอรหันต์ไม่ได้ยึดถือว่าความแก่ความเจ็บความตายของกู นี่เรื่อง ที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ของเรา ผู้จะปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์น่ะมันมีแต่ความ เคยชินที่จะยึดถือว่าตัวกูว่าของกู